ใครที่โสดอยู่ผ่านคลิปนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้สำหรับคนมีคู่เท่านั้น รีวิวหมอนเสยหลังใช้จริงนะคะ มันจะเป็นหมอนที่เอียงทำมุมแบบนี้ มุมนึงมันจะเตี้ย มุมนึงมันจะสูง ซึ่งบอกเลยว่าเอาไปใช้ได้หลายท่ามาก แล้วมันดียังไง มันช่วยเพิ่มอรรถรสในการทำกิจกรรม มันลึกขึ้น มันสุดมากขึ้น แต่ถ้าเกิดฝ่ายชายเนี่ยเขา ยาวอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้จุก ก็อาจจะไม่ต้อง เข้าสุดก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่สั้นๆนะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ เข้าได้ลึกขึ้น อันนี้นอนได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ แล้วแต่ท่า แต่เวลาที่ผู้หญิงนอนบนหมอนเนี่ย เหมือนตัวเขาจะแอ่นขึ้นอะ ยังไงดี มันจะแอ่นน้องให้อะเข้าใจไหมแล้วผู้ชายเขาจะชอบมาก มันดีมันเพิ่มอรรถรส นอกจากเพิ่มอรรถรสแล้วเนี่ย มันช่วย เรื่องอาการปวดหลังได้เนาะถามว่าไม่ซื้อได้ไหม ไม่ซื้อได้นะ เพราะว่ายุคหินอะไรที่เราผ่านมา มันไม่ได้มีหมอนตัวช่วยนะ แต่ เอาเป็นว่า ถ้ารสนิยมใครเนี่ยชอบมีการแบบ แอ่นยกแอ่นยกสู้ ตัวนี้ช่วยลดอาการปวดหลังให้แกได้ เพราะดิฉันก็ชอบสู้ แล้วยังไงพอหลังกิจกรรมปวดหลัง และยิ่งอายุ30กว่าๆแล้วเนี่ยมันอาการปวดหลังมันยาวนาน มันไม่ได้ฟื้นตัวเร็วเหมือนตอนเด็กๆ แต่ว่าตัวนี้ มันจะช่วยซอฟเราเนาะมันเหมือนประมาณว่า องศามันถูกคำนวณมาแล้วนะคะ เดิมมันฉันใช้หมอนข้างหนุนหลังใช่ไหมแต่หมอนข้างมันจะตรงเท่ากันเลย แต่ตัวนี้มันมีคานเฉียงที่เขาวิจัยมาแล้วว่ามันช่วยลดอาการปวดหลัง แล้วมันก็ลดอาการปวดหลังได้จริงๆนะเขาแถมพวกลูกเล่นพวกลูกเต๋าทอยท่าให้นะเผื่อใครซื้อไปแล้วก็คิดไม่ออกว่า จะมันใช้ท่าอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแกก็ดูภาพแล้วก็ทำตาม เอาเนาะทำตามเอา เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะ แต่ถ้าใครอยากให้ซูมท่าให้เดี๋ยวทำคลิปแยกให้ละกันว่ามีท่าอะไรบ้างแต่ฉันไม่สามารถที่จะทำท่าให้พวกแกดูได้นะแต่แค่มาเล่า ความรู้สึกหลังใช้ละกัน ว่ามันดีหรือมันไม่ดี